สวัสดีค่ะน้องปริมค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ 7 นาทีกับวิถีรัฐสภาวันนี้จะมาเล่าเรื่องรายงานการศึกษาความเหมาะสมของอำนาจและหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติกรณีเสรีภาพในการพูดของสมาชิกรัฐสภาซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของระบอบประชาธิปไตยอันเป็นหลักประกันให้ผู้แทนประชาชนสามารถอภิปรายตรวจสอบและเสนอแนวคิดทางนโยบายได้อย่างอิสระ โดยสำนักส่งเสริมวิชาการรัฐสภาสถาบันพระปกเกล้า วิจัยโดยนายสุพนัสบุญสด ความเป็นมาและความสำคัญ ในระบอบประชาธิปไตยรัฐสภาเป็นสถาบันสำคัญที่ทำหน้าที่เป็นผู้แทนประชาชน ทั้งในการตรากฎหมายและคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนรวมถึงตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจฝ่ายบริหารและตุลาการ โดยกระบวนการทำงานของรัฐสภาจะดำเนินการโดยการพูดซึ่งต้องได้รับการคุ้มครองเสรีภาพในการพูด ของสมาชิกรัฐสภาด้วยเอกสิทธิ์และความคุ้มกันที่มุ่งหมายให้รัฐสภาปฏิบัติหน้าที่เป็นอิสระจากการครอบงำโดยองค์กรอื่นๆด้วยการป้องกันมิให้บุคคลหรือองค์กรอื่นดำเนินคดีตามกฎหมายกับถ้อยคำและการลงมติที่สมาชิกรัฐสภาได้กระทำในการปฏิบัติหน้าที่ณที่ประชุมสภาและคณะกรรมาธิการ ในระบบกฎหมายไทยพบว่าการคุ้มครองเสรีภาพในการพูดของสมาชิกรัฐสภา มีข้อบกพร่องที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐสภาเนื่องจากรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 มาตรา 124 มีการสร้างข้อยกเว้นทางกฎหมายให้ดำเนินคดีแพ่งและคดีอาญากับถ้อยคำหรือมติที่สมาชิกรัฐสภาได้กระทำในการปฏิบัติหน้าที่ได้หากเป็นการกล่าวถึงบุคคลภายนอกและมีการถ่ายทอดสดการประชุมนอกจากนี้ ข้อกฎหมายในรัฐธรรมนูญและกฎหมายอื่นยังมีช่องว่างในทำนองเดียวกันในลักษณะที่ทำให้เอกสิทธิ์และความคุ้มกันไม่ให้ครอบคลุมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องกระบวนการของรัฐสภาทั้งหมดเช่นผู้ให้ข้อมูลหรือผู้เผยแพร่ข้อมูลอภิปรายของสมาชิกรัฐสภาอีกด้วย ดังนั้นงานวิจัยชิ้นนี้จึงมีการศึกษาถึงบทเรียนและสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นและจัดทำข้อเสนอแนะสำหรับการปรับปรุงแก้ไขบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญและข้อบังคับการประชุมที่เกี่ยวโยข้องกับเอกสิทธิ์และความคุ้มกันเสรีภาพในการพูดของสมาชิกรัฐสภาเพื่อมุ่งหมายให้การพัฒนาระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยให้มีประสิทธิภาพและสมบูรณ์ยิ่งขึ้น สำหรับวัตถุประสงค์ในการดำเนินการวิจัยฉบับนี้มีด้วยกันอยู่ 4 ประการ ได้แก่ 1. ศึกษาแนวคิดทางกฎหมายรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับเสรีภาพในการพูดของสมาชิกรัฐสภา 2. ศึกษากฎหมายเปรียบเทียบเกี่ยวกับการคุ้มครองเสรีภาพในการพูดในประเทศที่ปกครองด้วยระบอบเสรีประชาธิปไตย และแบ่งแยกอำนาจในระบบรัฐสภา โดยพิจารณาประเทศที่มีดัชนีประชาธิปไตย ผ่าน 3 กลุ่ม ดัชนีสูงกว่าประเทศไทย อย่างประเทศอังกฤษและฝรั่งเศส ดัชนีเทียบเท่าประเทศไทย อย่างประเทศอินเดียและเบลเยียม ดัชนีต่ำกว่าประเทศไทย อย่างประเทศภูฏานและเนปาล 3. ศึกษาพัฒนาการของขอบเขตและข้อยกเว้นในการรับรองเสรีภาพในการพูดของสมาชิกรัฐสภาของระบบกฎหมายไทย 4. ศึกษาถึงสภาพปัญหาในทางกฎหมายและในทางปฏิบัติที่กระทบต่อเสรีภาพในการพูดของสมาชิกรัฐสภาของประเทศไทยในปัจจุบัน สำหรับการดำเนินการวิจัยตามวัตถุประสงค์ดังกล่าวได้ผลการวิจัยเกี่ยวกับปัญหาและข้อเสนอเพื่อแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการคุ้มครองเสรีภาพในการพูดของสมาชิกรัฐสภา ดังนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้นจากมาตรา 124 ของรัฐธรรมนูญมีรายละเอียดดังนี้ ประการแรก มีการออกกฎเกณฑ์โดยละเลยการเชื่อมโยงระหว่างการตรวจสอบฝ่ายการเมืองกับการตรวจสอบการทำงานของข้าราชการประจำของรัฐสภา ซึ่งทั้งสองต่างเป็นส่วนหนึ่งของความรับผิดชอบของฝ่ายบริหารต่อรัฐสภา โดยกำหนดเขตการคุ้มครองเสรีภาพในการพูดของสมาชิกรัฐสภา ให้มุ่งเน้นเฉพาะการตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินของคณะรัฐมนตรีและจำกัดมิให้ตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่หรือการบังคับใช้กฎหมายของข้าราชการประจำที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของคณะรัฐมนตรี ทั้งที่ส่วนงานดังกล่าวมีความสำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนนโยบายที่คณะรัฐมนตรีแถลงต่อรัฐสภาในทางความเป็นจริง ประการที่ 2 มีการออกแบบกฎเกณฑ์โดยมุ่งคุ้มครองสิทธิของบุคคลภายนอกและความมั่นคงของรัฐ จนกระทบต่ออำนาจการตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐสภาโดยกำหนดอย่างเคร่งครัดให้สมาชิกรัฐสภาอภิปรายแค่เพียงรัฐมนตรีเท่านั้นจึงจะได้รับการคุ้มครองทางกฎหมายจนเป็นผลให้ตัวแสดงอื่นๆที่มีส่วนเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดิน อย่างหน่วยงานราชการหรือภาคเอกชนไม่สามารถถูกตรวจสอบโดยสภาได้อย่างเต็มที่ ประการที่ 3 มีการออกแบบกฎเกณฑ์ไม่ครอบคลุมถึงบุคคลและการกระทำที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการของรัฐสภาทั้งหมด ซึ่งเป็นการจำกัดการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนและสื่อสารมวลชนเนื่องจากในการดำเนินการของรัฐสภาในปัจจุบันบุคคลที่เผยแพร่ซ้ำเกี่ยวกับถ้อยคำต่างๆในการประชุมและเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการประชุมซึ่งมีการเผยแพร่แล้วยังไม่รับการคุ้มกันทางกฎหมายครอบคลุมทุกกรณี ปัญหาที่เกิดขึ้นในระดับข้อบังคับการประชุมสภาและการใช้อำนาจของประธานสภา ประการแรก การตีความข้อบังคับการประชุมสภาไม่มีบรรทัดฐานที่แน่นอนในการจำกัดเสรีภาพในการพูดของสมาชิกรัฐสภา เนื่องจากรัฐสภาไม่มีการรวบรวมแนวบรรทัดฐานการตีความข้อบังคับการประชุมของประธานสภาเพื่อกำกับการตีความข้อบังคับเอาไว้ จึงส่งผลให้การตีความข้อบังคับที่เป็นข้อจำกัดเสรีภาพในการพูดของสมาชิกรัฐสภา มีลักษณะเป็นไปตามอัตวิสัยของประธานสภาอย่างมาก ประการที่ 2 ออกแบบข้อบังคับโดยไม่ให้ความสำคัญกับข้อจำกัดในการใช้สิทธิประท้วงของสมาชิกรัฐสภาจนกระทบต่อเสรีภาพในการพูดของสมาชิกรัฐสภาเนื่องจากข้อบังคับมุ่งเน้นแต่ออกแบบข้อจำกัดของเสรีภาพในการพูดของสมาชิกรัฐสภาแต่ไม่มีการออกแบบข้อจำกัดของสิทธิประท้วงเลย จึงส่งผลให้เกิดกรณีที่สมาชิกรัฐสภาด้วยการใช้สิทธิดังกล่าวขัดขวางการใช้เสรีภาพในการพูดสมาชิกรัฐสภาโดยตลอด ประการที่ 3 ขาดกลไกการตรวจสอบการใช้อำนาจของประธานสภาในการจำกัดเสรีภาพในการพูดของสมาชิกรัฐสภา เนื่องจากในปัจจุบันข้อบังคับกำหนดให้อำนาจในการตีความข้อจำกัดเสรีภาพในการพูดของประธานสภาเป็นที่สุดโดยสมาชิกรัฐสภาไม่มีเครื่องมือทางกฎหมายที่จะตรวจสอบถ่วงดุลการใช้อำนาจดังกล่าวได้เลย ประการที่ 4 ข้อจำกัดเสรีภาพในการพูดของสมาชิกรัฐสภาตามข้อบังคับการประชุมสภาบางข้อมีความกำกวมและขัดต่อหลักความพอสมควรเช่นการใช้คำว่าบุคคลภายนอกและไม่จำเป็นเป็นต้น ซึ่งเป็นคำในทางกฎหมายที่มีความหมายไม่แน่นอนจึงเปิดช่องให้สมาชิกรัฐสภาใช้สิทธิประท้วงหรือประธานสภาใช้อำนาจจำกัดการใช้เสรีภาพในการพูดของสมาชิกรัฐสภาได้อย่างกว้างขวาง ข้อเสนอเพื่อปรับปรุงกลไกคุ้มครองเสรีภาพในการพูดของสมาชิกรัฐสภาต่อระบบกฎหมายไทย วิจัยฉบับนี้มีข้อเสนอในการปรับปรุงกลไกคุ้มครองเสรีภาพในการพูดของสมาชิกรัฐสภาของไทยโดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับบทบัญญัติรัฐธรรมนูญและข้อบังคับภายในที่เกี่ยวข้องกับเสรีภาพในการพูดของสมาชิกรัฐสภาแบ่งออกเป็น2ส่วนหลักคือการปรับปรุงกฎเกณฑ์ในระดับรัฐธรรมนูญและการปรับปรุงข้อบังคับการประชุมสภาโดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. ข้อเสนอในการปรับปรุงบทบัญญัติรัฐธรรมนูญและกฎหมายเพื่อคุ้มครองเสรีภาพในการพูดของสมาชิกรัฐสภา โดยแก้ไขมาตรา 124 ของรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช 2560 1. ยกเลิกข้อยกเว้นในวรรคที่ 2 เพื่อให้เอกสิทธิ์และความคุ้มกันของสมาชิกรัฐสภามีลักษณะเป็นเอกสิทธิ์เด็ดขาดและไม่สามารถนำคำพูดที่กล่าวในที่ประชุมไปดำเนินคดีกับสมาชิกรัฐสภาได้ 2. ขยายขอบเขตของการคุ้มครองให้ครอบคลุมการกล่าวหรือการเขียนที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมของรัฐสภาหรือกระบวนการของรัฐสภาเช่น กิจการของรัฐสภาหรือกระบวนการของรัฐสภา 3. เปลี่ยนความรับผิดชอบในกรณีความเสียหายโดยให้รัฐสภาเป็นผู้รับผิดชอบในการชดใช้ค่าทดแทนความเสียหายกับบุคคลภายนอกจากการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐสภาแทนที่จะให้เป็นความรับผิดชอบส่วนตัวของสมาชิกรัฐสภา 4. ขยายการคุ้มครองให้ครอบคลุมการกระทำที่มีลักษณะเผยแพร่ทั้งทางวาจาและลายลักษณ์อักษรในพื้นที่ต่างๆเช่น สื่อมวลชนกิจกรรมสาธารณะและการอ้างอิงทางวิชาการ 2. ข้อเสนอในการปรับปรุงการบังคับใช้และข้อบังคับการประชุมสภาเพื่อขยายอำนาจหน้าที่ของรัฐสภาและยุติการแทรกแซงเอกสิทธิ์ของรัฐสภาโดยองค์กรอื่น 1. แก้ไขข้อบังคับการประชุมให้การใช้อำนาจของประธานสภาต้องปฏิบัติตามหลักความพอสมควรแก่เหตุเพื่อเคารพการดำเนินกิจการของรัฐสภาและให้การประชุมสภาเป็นไปโดยเสรีและเสมอภาค 2. บันทึกคำวินิจฉัยของประธานและเผยแพร่อย่างเป็นระบบ เพื่อให้การตีความข้อบังคับของประธานในการจำกัดเสรีภาพในการพูดของสมาชิกรัฐสภามีหลักเกณฑ์ที่แน่นอนและไม่เป็นไปตามอำเภอใจ 3. จำกัดข้อจำกัดเสรีภาพในการพูดเฉพาะในกรณีที่จำเป็นเพื่อรักษาความเรียบร้อยยกเลิกข้อจำกัดที่มีลักษณะเป็นการลดทอนอำนาจของรัฐสภาในการตรวจสอบองค์กรอื่นๆ 4. ใช้คำที่มีความหมายชัดเจนในการกำหนดข้อจำกัดเสรีภาพในการพูด ปรับปรุงข้อบังคับให้ใช้คำที่กระจ่างและไม่กำกวมเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการตีความที่หลากหลาย 5. ยกเลิกสิทธิในการประท้วงการอภิปรายเพื่อให้การประชุมของสภาเป็นแบบปรึกษาหารือมากกว่าเป็นพื้นที่ต่อสู้ทางการเมืองและเพื่อคุ้มครองเสรีภาพในการพูดของสมาชิกรัฐสภาให้ดียิ่งขึ้น 6. ปรับปรุงอำนาจในการลงโทษทางวินัยโดยกำหนดบทลงโทษที่ชัดเจนและแยกจากอำนาจของประธานสภาในการควบคุมการประชุม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมการประชุม 7. ยกเลิกอำนาจในการไต่สวนขององค์กรภายนอกเช่นคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติและศาลฎีกาในกรณีที่ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมป้องกันมิให้องค์กรอื่นแทรกแซงการใช้เสรีภาพในการพูดของสมาชิกรัฐสภา 8. เพิ่มกลไกการตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของประธานสภาโดยให้สมาชิกรัฐสภามีบทบาทในการตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของประธานเพื่อควบคุมดุลพินิจการใช้อำนาจของประธานสภา โดยสรุปงานวิจัยฉบับนี้ได้เสนอการปรับปรุงกฎเกณฑ์ในรัฐธรรมนูญเพื่อเสริมสร้างความชัดเจนและขยายขอบเขตการคุ้มครองเสรีภาพในการพูดของสมาชิกรัฐสภาให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นเช่นการยกเลิกข้อยกเว้นที่มีอยู่ในมาตรา 124 และขยายการคุ้มครองไปยังการกระทำที่มีลักษณะเผยแพร่ต่อสาธารณะนอกจากนี้ยังมีการเสนอการปรับปรุงข้อบังคับการประชุมสภาเพื่อให้การควบคุมการใช้เสรีภาพในการพูดของสมาชิกรัฐสภาเป็นไปอย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นรวมถึงได้เสนอให้เห็นถึงความจำเป็นในการปรับปรุงทั้งในระดับรัฐธรรมนูญ และข้อบังคับการประชุมสภา อันช่วยเสริมสร้างเสรีภาพในการพูดของสมาชิกรัฐสภาในระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สำหรับงานวิจัยฉบับนี้น้องปิมขอเล่าแบบสั้นๆย่อๆเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีค่ะ